เป็ดเดี๋ยวปล่อยให้ครูจัดการเองเธอไปยืนดูดนิ้วรอได้เลย
ดูดนิ้วทำไมครับ
เอาละนะฮึบหัวโมงทำลายล้างโลกอะเฮือหัวหัวกูจะระเบิดเป็ดแก้แค้นให้ครูด้วยครอก
หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้าสาม หมู่บ้านแห่งก้าวตาเป็นหมู่บ้านครูยงนาอยากมีพ่อชื่อไก่พ่อเป็นนักพานาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหารเขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเหล่านั้นเป็นมนุษย์มาป่าข่าวรักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอยชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้าน chippo หนึ่งสอง
ลุงไวเปอร์
คิดถึงกันไหมไม่เจอกันตั้งหลายชั่วโมง
รอดมาได้ยังไงอ่ะโดนทั้งครูโย่งซัดแล้วก็ไอ้แควกด้วย
ก็รอดมาได้เพราะ skill เพื่อนเธอนั่นแหละคนที่ชื่อทรัมป์
เออว่ะไอ้ทรัมป์มันโดนยึด skill เกี่ยวกับการฟื้นฟูไปนี่การที่มาตามตื้อเราแบบนี้แปลว่าต้องการที่จะได้ skill เรามากเลยใช่ไหมเอ๊ะหรือไม่ใช่ skill เรามันกากนี่เดี๋ยวต้องลองแกล้งถามดูเฮ้ยลุงที่มาตามตูดผมอยู่เนี่ยต้องการอะไรกันแหน
ไม่ได้ตามตูดไว้ตามทั้งตัวมันก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอก็เพราะว่าฉันต้องการ skill ของเธอนะสิ
ต้องการ skill ผมมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ skill ไหน
อ้าวถามได้ก็กระสุนมนุษย์นะสิ
กระสุนมนุษย์ลุงเข้าใจอะไรผิดเปล่ามันกากนะ skill เนี่ยผมใช้ไปตั้งหลายรอบลุงก็ยังไม่แพ้เลยกระสุนมนุษย์เนี่ยนะที่ลุงแกต้องการเฮ้ยแปลกว่ะเพ่งเล็ง skill นี้เป็นพิเศษนี่มันต้องมีอะไรแน่ๆ
จริงๆด้วยไอเด็กคนนี้มันยังไม่รู้วิธีดึงประสิทธิภาพของ skill มาใช้เพราะกระสุนมนุษย์นี่มันเป็น skill ระดับครองโลกเลยนะ เออแต่ก็ดีแล้วล่ะที่มันยังไม่รู้ไม่งั้นเราเองก็จะสู้ไม่ไหว ตอนนี้ก็เป็นโอกาสอันดีมันอยู่คนเดียวอย่างนี้ไม่น่ามีใครมาขัดขวางเราได้แล้วคราวนี้เราจะไม่ให้พลาดเลยไอ้เด็กน้อย
เฮ้ยเดี๋ยวลุงช้าก่อนขอถามอะไรหน่อย
อะไรอย่าลีลาว่ามาเลยเวลาจำกัดยิ่งกลัวคนอื่นมาขัดขวางอยู่เนี่ย
ลุงรู้ skill ผมหมดหรือยังเนี่ยถึงได้อยากจะได้กระสุนมนุษย์มันมี skill อื่นที่ดีกว่านี้อีกนะ
ไม่มีหรอกเนี่ยดีสุดแล้ว
มีสิมีแต่ลุงยังไม่เคยเห็นเฉยๆ
โอ้เสียเวลาว่ะอ่ะเหล่ามาสิ
ผมมี skill สุ่มกาชาด้วยนะ
มันเป็นยังไง
จะสามารถใช้ skill ของใครก็ได้ที่รู้จักโดยเป็นการสุ่ม
แล้วไงอีก
ก็เท่านั้นแหละถ้าโชคดีก็ได้ skill โหดถ้าโชคไม่ดีก็ได้ skill กาก
โอ้ย skill โคตรกาก skill ที่ต้องเสี่ยงดวงแบบเนี้ยเขาไม่ใช้กันหรอกเก็บเอาไว้เล่นกับพ่อแม่เหอะ skill แบบนี้
ฮะสุ่มกาชานี่เป็น skill กากหรอกเหรอแล้วกระสุนมนุษย์ดันกลายเป็น skill ระดับครองโลกถ้าลุงไม่เข้าใจผิดก็เรานี่แหละที่เข้าใจผิด
อ่ะทุกอย่างที่เธออยากจะพูดจบแล้วใช่ไหม
ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ต้องสวัสดีจะไปไหนไวเปอร์
อายามาแล้ว
เฮ้ยจ๋าทำไมเป็ดถึงยังไม่กลับบ้านนะมันดึกแล้วนะฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะเป็นห่วงเป็ดแหมถ้าเป็ดรู้นี่คงจะดีใจน่าดูพ่อเป็นห่วงสักขนาดนี้เอาเธอก็นี่ลูกนะเธอไม่ห่วงเลยไงนี่จนขนาดว่าน้องหงหลับไปแล้วเป็ดมันยังไม่กลับมาเลยแถมช่วงนี้เฉวงก็ชอบทำตัวแปลกๆออกไปกลางค่ำกลางคืนแล้วก็กลับมาตอนเช้า อาจจะไปหากินเลือดมั้งเป็นลูกครึ่งแวมไพร์นี่เอ๊ะหรือว่าอาจจะไปกับเป็ดก็ได้นะเฮ้ยหรือว่าไอ้เฉวงมันจะพาเป็ดไปกินเลือดอย่าพูดแบบนั้นฉันรู้สึกกังวลแล้วสิหรือไม่งั้นก็อาจจะไปเจออันตรายอะไรสักอย่างถ้าไปเจออันตรายก็ยังดีกว่าไปกินเลือดแล้ววะหา มันดีกว่ายังไงนะจ๊ะดีกว่าสิเพราะว่าเป็ดลูกเรานะก็เก่งอยู่เจออันตรายอะไรก็เอาตัวรอดได้หมดแหละและที่สำคัญอย่าลืมว่าเป็ดมีเชื้อสายมนุษย์หมาป่านะ เออจริงด้วยนี่ฉันลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงเนี่ยใช่ไหมไม่ต้องเป็นห่วงหรอกมนุษย์หมาป่านะยิ่งบาดเจ็บยิ่งเก่งอีกอย่างถึงจะตายพรุ่งนี้ก็ฟื้นคุณแม่ดีเด่นจริงๆคิดล่วงหน้าไว้หมดเลยมันก็แหงอยู่แล้วนี่ฉันจ๋านะอ่ะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เอาไปส่งให้โยงได้เลยนี่คือวงเวท skill ของบ้านเราทุกคนเลยใช่ไหมใช่แล้วนี่เย็บเล่มอะไรไว้ให้เรียบร้อยโยงมันจะได้ไม่งงว่าแต่ทำไมวงเวทของเธอมันสีขี้เหร่จังวะกล้ามก็ฉันชอบสีนี้อ่ะจ้าจ้าแล้วแต่เลยแต่ของน้องหงสีสวยมากสีไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับพลังของ skill อ่าใช่ลืมบอกโย่งฝากให้รวบรวมของพวกไอ้โกรนพวกจอร์ดอะไรด้วยนะไอ้ขาวด้วยฮะแล้วทำไมเราต้องไปรวบรวมของพวกมันด้วยล่ะเพราะทุกคนมีงานทำแต่แกว่างงานอุ้ยตายแล้วอย่าพูดความจริงสิเขินไม่ต้องเขินควรจะสำนึกมากกว่าเฮ้อไม่สำนึกหรอกเขาจะเขินสำนึกเถอะเชื่อฉันดีกว่าสำนึกเหอะอ่ะไม่ไม่สำนึกแค่เขินนี่ก็ใช้พลังงานชีวิตไปเยอะแล้วเนี่ยโอ้ยกล้ามเอ้ยกล้ามนี่ดีนะเป็นลูกชายกษัตริย์มีเงินใช้ไม่ขาดมือใช่ไหมไม่ทำงานไม่ยากจนคำคมโลกไหนวะ ปีโป้ปั่นมารายงานตัวค่ะ
เออไหนรายงานมาซิที่ให้ไปแฝงตัวเป็นไงบ้าง
ทุกอย่างก็ปกติดีค่ะพ่อมดเสื้อฟ้าก็ไม่ได้เอะใจสงสัยค่ะว่าโดนพวกเราหลอกใช้อยู่แต่ไวเปอร์นี่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจค่ะทำผิดแผนหมดเลย
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นสินะแล้วไอ้พ่อมดนรกมันว่าไงบ้าง
พ่อมดนรกก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรค่ะมากสุดก็สอนเด็กใช้วงแหวนเวท
ก็นั่นแหละที่เขาเรียกว่าเคลื่อนไหวว่าแต่เธอจะหลับตาคุยทำไมนะปีโป้ปัน
หนูกลัวผี
โอ้ยปีโป้ปันเอ้ยฉันเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็กยังไม่ชินอีกเหรอ
ก็กลัวตั้งแต่เด็กนี่แหละค่ะโตแล้วก็ยังกลัวอยู่ดี
เมื่อไรจะชินวะเนี่ยว่าแต่จะแต่งตัวแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่
หนูเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานก็เลยต้องแต่งตัวแบบนี้แหละ
อ้าวงั้นเลิกงานหรือยังเนี่ย
ยังเลยค่ะเลิกงานตอนเกือบเช้านุ่น
เอางั้นก็กลับไปทำงานต่อซะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะสงสัย
เข้าใจแล้วค่ะพ่อมดสวรรค์
เอ๊ะ เฮ้ยกลิ่นอะไรนี่มันกลิ่นใครน่ะเดี๋ยวก่อนปีโป้ปั่นเธอได้ไปสัมผัสกับคนในหมู่บ้านมาหรือเปล่า
เออก็สัมผัสนิดนึงค่ะมันเป็นเหตุฉุกเฉิน
เหตุฉุกเฉิน เฮ้ยปีโป้ปั่นระวังให้ดีนะ skill ของเธอน่ะแตะตัวคนอื่นแล้วมันอันตราย
รู้แล้วค่ะ skill ของหนูไม่สามารถที่จะแตะตัวคนอื่นได้แต่ว่า เออจริงด้วยสิพอพูดขึ้นมาแล้วก็นึกขึ้นมาได้แล้วทำไมเด็กที่ชื่อเป็ดคนนั้นไม่เป็นอะไรเลยล่ะแปลกจังหรือว่าเด็กคนนั้นจะไม่ใช่คนเอ๊ะแต่ก็ดูเป็นคนนะ
มีอะไรหรือเปล่าปีโป้ปั่น
อ๋อไม่มีค่ะพ่อมดสวรรค์หนูแค่คิดอะไรไปเองอ้าผีหลอก
นี่มันยังไม่ชินจริงๆด้วยสินะ
ผมไม่ยอมพลาดเหมือนครั้งที่แล้วหรอก
เฮ้ยคนเราสามารถผิดพลาดได้หลายครั้งเดี๋ยวครั้งนี้ก็จะพลาดอีกเหมือนเดิม
ก็มาลองดูกันสักตั้งเราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
เฮ้ยนี่มันเป็ดกับไอ้ไวเปอร์นึกแล้วว่าถ้าตามเป็ดมาจะต้องเจอไอ้ไวเปอร์อีกทำไมมันตามตื้อเป็ดจังเลยวะเอ๊ะหรือว่าไอ้นี่เป็นโรคจิตชอบกินเด็ก เฮ้ยไม่ดีไม่ใช่ถ้าเกิดว่ามันชอบกินเด็กแล้วมันจะมาท้าเด็กต่อยทำไมไอ้นี่มันนักเลงกระจอกเก่งแต่กับเด็กอือแต่เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าเราจะไปช่วยเป็ดตอนนี้นี่มันต้องไม่ค่อยดีแน่ๆเพราะว่าตอนนี้เป็ดเสียความมั่นใจอยู่ถ้าเกิดว่าระหว่างต่อสู้แล้วเราไปช่วยอีกนี่เป็ดคงจะไม่กล้าสู้ใครอีกเลยเอาไงดีวะ เอองั้นเอางี้แล้วกันปล่อยให้เป็ดมันสู้ไปเรื่อยๆไม่ต้องไปกวนพอมันใกล้ตายเนี่ยเราค่อยไปช่วยแบบนี้ก็น่าจะดีกว่านะเอาละแอบดูอยู่ตรงนี้ก็พอ เราต้องพยายามอยู่นิ่งๆไว้เพื่อไม่ให้มีใครสังเกตเห็นเอ้าทำไมไม่สู้กันสักทีวะสู้ดิสู้เลยสู้สู้
ครูโย่งมาทำอะไรข้างหลังผมเนี่ย
ไอ้นี่มันน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนอกจากจะ skill โหดแล้วยังมีนิสัยแปลกๆอีก
ครูโย่งคิดอะไรอยู่เนี่ย
อ้าวนี่มองเห็นครูเหรอเฮ้ยเป็ดสายตาดีจังวะนี่ครูว่าครูแอบดีแล้วนะเนี่ย
นี่คือการแอบเหรอ โอ้โห แถวบ้านผมเรียกว่ายืนโง่
อ้าวแถวบ้านเธอกับแถวบ้านครูมันก็ที่เดียวกันนั่นแหละเฮ้ยโดนเจอตัวซะได้โอ้ยไม่ได้การต้องคิดแผนใหม่ทำไงดีวะที่จะให้เป็ดสู้แบบมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น อ่าเออเฮ้ยกูนึกออกแล้ว เป็ดเดี๋ยวปล่อยให้ครูจัดการเองเธอไปยืนดูดนิ้วรอได้เลย
ดูดนิ้วทำไมครับ
เอาละนะฮึบหัวโมงทำลายล้างโลกอ่ะเฮือหัวหัวกูจะระเบิดเป็ดแก้แค้นให้ครูด้วยครอก
เฮ้ยครูโย่งตายแล้วเหรอ
มาทำอะไรของมันวะเนี่ยท่านี้แหละพอเราตายเป็ดไม่ก็จะโกรธแล้วก็ระเบิดความแค้นเคยอ่านการ์ตูนมาพอโกรธแล้วจะมีพลังเพิ่มขึ้น
ครูโย่งน่าสมเพชจัง
อันนี้มันโกรธหรือยังหรือว่าไอ้เป็ดมันโกรธได้เท่านี้
ผมว่าผมโกรธไม่ลงนะผมสงสารครูโย่งมากกว่า
ไม่ต้องมาสงสารโกรธเลยโกรธเพราะว่าเธอรักครูมาก
ใครไปหลอกครูโย่งเนี่ย
คลอกสุขสงบศพสีชมพูฟูดเฮ้ยเอาไงต่อดีเนี่ยไปไม่ถูก
ผมไม่รู้เอาเป็นว่าเรามาสู้กันต่อเลยแล้วกัน
เอาเลยโชว์พลังแห่งความโกรธจากครั้งที่แล้วทำให้เราได้รู้ถ้าไม่ซัดไอเด็กนี้ให้หมอบซะก่อนมันก็จะยังใช้ skill ได้เรื่อยๆเพราะงั้นค่อยดูด skill ตอนที่มันอ่อนแรง
เราควรจะยิงกระสุนมนุษย์ดีไหมนะ ไม่อะใช้ skill พื้นฐานดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเราถือโอกาสนี้ฝึกใช้ skill กระสุนมนุษย์ไปเลยดีกว่าอยากได้ skill นี้มากใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้
โอ้ดูมีความมั่นใจถ้างั้นก็ไม่ต้องหลบกันแล้วมาซัด skill ใส่กันตรงๆเลย
ผมก็ต้องการแบบนั้นแหละเริ่มเป็ด
ไวเปอร์ กูว่ากูควรไปนอนที่อื่น